อาม
เรียม เรียม คุณมาได้ไง เรียม ฟังผมอธิบายก่อนนะผมอธิบายได้นะเรียมคุณฟังผมก่อนได้ไหมเรียมเรียมฟังผมก่อนสิเรียม เรียม เรียม เรียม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 ฟังผมก่อนเรียมผมอธิบายได้นะเมื่อกี้กุ๊กไก่เขาจะฆ่าตัวตายผมก็เลยต้องรีบมาที่นี่
ฆ่าตัวตายเหรอ ฆ่าตัวตายในสภาพนี้นะ
ก็ คือพอผมมาถึงอ่ะ เขาก็อยู่ที่ระเบียงเขากำลังจะกระโดดตึกจริงๆอ่ะ แล้วพอผมมาเขาก็เอากุญแจมือมาล็อกผมไว้ ผมถูกหลอกให้มานะเรียมคุณเข้าใจผมหน่อยสิเรียม
ถูกหลอก แล้วทำไมปล่อยให้มันเลยเถิดขนาดนี้คะอาม
ก็
ตอบมาสิอาม
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะเรียมผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมไม่รู้เหมือนกันผมตอบไม่ได้คือ ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ผมรักคุณนะเรียมผมขอโทษผมผิดไปแล้วคุณต้องเชื่อผมนะ ผมรักคุณแค่คนเดียวนะ ผมไม่เคยรักใครนอก
เลิกบอกว่ารักฉันสักทีได้ไหม
คุณใช่ผมทำยังไง โอเคผมผิดผมยอมรับ แต่คุณให้อภัยผมได้ไหม ผมขอร้องอะนะเรียม ผมไม่เคยคิดจะนอกใจคุณเลยนะ
นอกกายอะนะ มันก็คือนอกใจ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงอะเรียมคุณถึงจะเข้าใจผมอะ
เข้าใจเหรอ ที่ผ่านมา ฉันเข้าใจคุณตลอดเลยนะ คุณบอกว่าคุณเป็นเพื่อนเที่ยวฉันก็เข้าใจได้ คุณบอกว่า คุณเป็นพี่น้องกับกุ๊กไก่นั่นน่ะ ฉันก็ไม่ถือสา แล้วนี่คือสิ่งที่คนเข้าใจต้องมาเจอเหรอ ฮะ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว คุณเป็นแค่ผู้ชายเลวๆคนหนึ่งเท่านั้นน่ะ
เรียม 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 ผมผิดไปแล้วผมขอโทษผมยอมรับผิดนะ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมผมขอร้องอะผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีก
ปล่อย ไม่ปล่อยไง
ให้โอกาสผมเถอะเรียมครั้งนี้ผมสัญญาว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย นะเรียม ผมผมอยู่โดยไม่มีคุณไม่ได้ผมรักคุณจริงๆอะ
ได้ สิ่งเดียวที่คุณจะได้จากฉัน
เรียม ได้ ถ้าการที่คุณทำร้ายผมแล้วคุณรู้สึกดีขึ้น เอาเลยเรียมทำร้ายผมอีกสิ ทำร้ายให้คุณสะใจเลยเอาให้สะใจเลย
เฮ้ยพอได้แล้ว
เอาให้สะใจเลย
พอได้แล้ว คุณเลิกยุ่งกับเพื่อนผมได้แล้ว คุณยังทำร้ายเขาไม่พออีกเหรอ
เรียม
เรียม เรียม
เรียม
เรียม
เรียม เรียม เรียม โถ่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เลียม เลียมแกเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะมันนอกใจฉันเว้ย ฉันเห็นมันนอนอยู่กับกูไก่อ่ะ ฉันควรจะเชื่อพวกแกตั้งแต่ทีแรกแล้วทำไมฉันโง่ขนาดนี้วะ มันบอกว่า ฉันควรหันกลับมาดูแลตัวเอง ฉันควรรักตัวเอง แล้วเป็นไงวะ พอสุดท้ายมันก็รักตัวเองไง แต่มันไม่เคยรักฉันน่ะ อยากเชื่อเลยอะ ว่าฉันจะ ฉันจะถูกนอกใจอีกอะ
เรียมแกแกใจเย็นๆแกเข้มแข็งไว้นะ แกแกลองคิดในแง่ดีสิครั้งนี้อย่างน้อยมันก็เป็นผู้หญิงครั้งก่อนไอ้ปัวแกยังผ่านไปได้เลยครั้งนี้ก็ต้องผ่านไปได้เหมือนกัน
ขอให้มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ มันก็นอกใจปะวะ มันก็เจ็บเหมือนกันน่ะ ทำไมฉันโง่อย่างนี้วะโง่แบบเนี้ย โคตรโง่เลยเลี้ยง
เลียมแกไม่ได้โง่แกไม่ได้โง่เลย แกแค่เจอผู้ชายเลว
มา
เป็นไรนะ
ช่างมันไว้แก
เข้มแข็งไว้เพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเลียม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 แกแกจะทิ้งหมดเลยเหรอไม่เสียดายเหรอวะ
เสียดาย แต่ก็ยังดีมาเห็นของที่มันซื้อให้แล้วรู้สึกเจ็บอ่ะ ก็ทิ้งไปให้หมดเนี่ยแหละจะได้ไม่ต้องรู้สึกเจ็บไง
อืม เอาอุ้ย
เลือดอ่ะ
โอ้ยโอ้โหย สุดท้ายมันก็ทำแกเจ็บอีกจนได้เอาเลียมเลียมปะ ฉันว่าไปห้ามเลือดก่อนเถอะไป
อ๋อ ขอโทษฉันช่วยด้วยดิแก
มามามาหืมแกนี่
มันเจ็บโคตรเจ็บเลยอ่ะ
โอเคหยุดแล้วอืม โอ้ย ไก่แค่ผู้ชายคนเดียวแกจะ เสียใจอะไรขนาดนี้วะ เลียม ก็บอกแล้วไงว่าแค่ผู้ชายคนเดียวเองอะ
มันไม่ใช่ผู้ชายแค่คนเดียว แกอย่าลืมดิวะ ตั้งแต่ฉันเปิดใจหาใครสักคนนะ
อืม
อาคือคนที่สามแล้วนะเว้ย
อืม
หรือว่า ฉันมีอะไรผิดปกติปะวะ ทำไมฉันถึงรักษาความรักแต่ละครั้งไม่ได้เลยอะ
เลียม คือฉันไม่ได้จะพูดเข้าข้างแกหรือว่าอะไรนะเว้ย แต่แกโทษตัวเองแบบเนี้ยมันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาวะ ฉันก็เห็นแล้วว่าแกพยายามเต็มที่กับทุกคนน่ะ แกปรับตัวทุกอย่างแกพยายามจะเข้ากับเขาให้ได้ แต่แกก็น่าจะรู้นี่หว่าว่า ความรักที่ผ่านมาของแกอะ มันไม่ใช่เรื่องคนสองคนจริงๆไง มันมีอุปสรรคอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายที่แกควบคุมไม่ได้มันโผล่เข้ามาตลอดอะ แกโทษตัวเองทำไม
แล้วฉันต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้ตลอดเลยเหรอวะ
มันไม่มีใครที่มัน โชคร้ายไปตลอดหรอกเลียม สักวันหนึ่งเว้ยแกจะโชคดี อืม โหบนโลกมันมีคนตั้งเยอะแยะ มันต้องมีสักคนเนี่ยวะ ที่เขารักและเขาก็รอแกอยู่ เนาะ อืม
อืม มันต้องมีดิ
ใช่
เต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะ